เช้านี้ที่บ้านสวนมีหมอกลงครับนี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีหมอกลงตั้งแต่ไก่ไข่ที่เลี้ยงไว้โดนตัวเหี้ยมาบุกกิน แล้วก็เป็นโรคตายบ้างตัวเหี้ยมาบุก กินยกเล้า 12 ตัว ซื้อมาทดลองเลี้ยงตายหมดเลิกเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ก็หยุดเลี้ยงชั่วคราว เพราะว่ายังไม่สามารถจะออกไปจาก บ้านสวนได้นะครับ ก็ ยังไม่มีเวลาไปซื้อ ช่วงนี้ ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็อยู่ติดสวนยังไม่ได้ออกไปไหนเลย วันนี้ก็วันที่ 17 แล้วอยู่มาตั้งแต่ปีใหม่ รายได้ก็ไม่มีงานก็ไม่มีทำ ก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับ อยู่บ้านสวนตอนนี้ก็ต้องทำแปลงปลูกผักครับ วันข้างหน้าเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเงินสดที่มีอยู่ในตัวก็เริ่ม น้อยลงไปทุกวันทุกวันนะครับ อะไรที่เรา ปรับปรุงได้เราก็ต้อง ทำนะครับ อะไรที่สิ่งที่มันมีอยู่ใกล้ตัวทำประโยชน์ได้เราก็ต้องทำตอนนี้เราก็นะครับ มาปลูกทำแปลงผักนะครับนี่ครับปลูกผักนะครับไว้กินเอง นะครับนี่ครับ เริ่มทำแปลงผักแล้วนี่ก็เริ่มมาทำมาได้สักอาทิตย์แล้วครับนี่ แต่พวกมะม่วงนี่ก็ของเดิมครับ แต่ว่ายังไม่มีลูกนะครับ นี่เป็นพวกไก่ที่เหลือรอดจากตัวเหี้ย นี่ไก่สวยงามนะครับไก่ญี่ปุ่น นี่ไก่แจ้นะครับ ก็เอามา อยู่ในกรงแน่นหนาอย่างดี ขนาดกรงเนี่ยมีตะข่ายแล้วก็มีมุ้งลวดอย่างเงี้ยตัวเหี้ยมันยังกัดกระจุยกระจายเข้าไปกัดได้ อันนี้ก็เลยต้องยกมาอยู่ใกล้ๆตัว อันนี้เราก็มาเสริม ไม้ไผ่ครับ มาเสริมไม้ไผ่กรงเดิมที่โดนกัดไปก็มาเสริมไม้ไผ่ ปกติเสาร์อาทิตย์แรกของต้นปี เดือนมกราจะไปอยู่วัด จะไปอยู่วัดธรรมมงคลไปสวดลักขีเนี่ยครับ มุ้งที่จะไปนอนวัดนะครับ ทุกปีที่ผ่านมา ปีนี้หลวงพ่อได้จากเราไปแล้ว แล้วก็ไม่มีการสวดลักขีช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ให้คนเข้าไปเคารพศพที่วัดได้ แต่ผมก็ไม่ได้ไปเพราะว่าติดอยู่ ที่บ้านสวนนี่นะครับ แปลงผักที่ทำไว้นะครับ ก็ กำลังงอกครับ งอกยอดอ่อนครับนี่ครับ กำลังงอกยอดอ่อน ปรากฏว่าอะไรนะครับ นกกระจิบกระจาบกระจอกลงไปกินครับ กินยอดอ่อนครับ ก็เลยต้องดัดแปลงมุ้งที่เราไปอยู่วัดไปนอนวัด มาคุมนะครับ มาคุมแปลงนี้ไว้นี่ครับ มาคุมแปลงผักนี้ไว้ก็ เป็นผักกลางมุ้งไปเลยครับ กันนกกระจิบกระจอกและกันนกกระจาบครับ ตอนนี้เราก็ต้องใช้ของที่มีอยู่ภายในบ้านให้มาเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้จากเราที่ยังไม่ได้ไปนอนวัดไม่ได้ไปร่วมสวดลักขีแล้ว เราก็เลยต้องมาทำเป็น กางมุ้งนะครับ ให้แปลงผักโอ้โหนกกระจิบกระจอกนี่ร้ายมากเลยผักกำลังออกยอด ลงมากินยอดผักหมดเลยครับ นี่ครับ ก็เลยต้องมากางมุ้งให้มัน